นักล่าป่าดงดิบ จัดเสนอโดย บริษัท GM สารคดีระดับโลก การกลับมาของนกอินทรี สง่า มีพลัง ยิ่งใหญ่ ด้วยปีกที่แผ่กว้าง 7 ฟุต และสายตาที่แหลมคม จนเล็งเห็นกระต่ายที่อยู่ไกลไปกว่า1 ไมล์ได้ ความแข็งแกร่งและความกล้าของนกอินทรีหัวล้านทำให้มันยิ่งใหญ่เคียงคู่ท้องฟ้าอเมริกา ในฐานะสัญลักษณ์ของชาติ นกอินทรีเป็นตัวแทนความภูมิใจของประเทศ มันตราตรึงในจิตใจของเรา เพราะว่ามันเตือนให้เราระลึกถึงจิตวิญญาณ เมื่อครั้งที่อเมริกายังคงเป็นแดนเถื่อนและมีเสรี แต่การที่นกอินทรีหัวล้านเป็นที่ชื่นชอบ อาจเป็นเพราะจิตวิญญาณแห่งการอยู่รอดของมันเอง วิญญาณแห่งความแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเราอาจจะมากกว่าที่เรารู้ สัตว์ยักษ์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ บทบรรยายและเสียงบรรยายโดย บริษัท GM ที่นี่ก็คือแอฟริกาสถานที่แห่งความงามที่โหดร้าย และสัตว์ป่าปรากฏตัวให้เห็นมากกว่าที่อื่นใดในโลก บางคนอาจจะจินตนาการว่าแอฟริกาอาจจะมีสภาพเหมือนกับเมื่อหลายพันปีก่อน แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น เช่นเดียวกับสถานที่อื่นๆในโลก ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นี่กำลังคิดว่าสัตว์ป่าจะมีชีวิตอยู่ในทวีปนี้ได้อย่างไร สิ่งที่พวกเขาค้นพบก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกซีกโลก และจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ทั้งมวล อีก1 ชั่วโมงข้างหน้า เราจะได้พบกับประชาชนผู้เสียสละในแอฟริกา ซึ่งพยายามทุ่มเทพลังอนุรักษ์สัตว์มีค่าสูงสุด 3 ชนิดก็คือ ช้างแอฟริกา และแรดดำและกอริลลาภูเขา ยักษ์3ชนิดนี้กำลังจะสูญพันธุ์ เป็นไงบ้าง
<laughs> ดูสิคะมันยิ้มสวย
You know, when you
ในการเลี้ยงช้าง เราจะต้องเลี้ยงดูมันเหมือนกับเด็กๆนาน15 ปี และก็มีความผูกพันในครอบครัวเหมือนกับมนุษย์
แดฟนี่เชลดาเป็นหนึ่งในตำนานของแอฟริกานานกว่า 30 ปีที่เธอได้ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ตลอดทั้งวันทั้งคืน กับการเลี้ยงช้างกำพร้า เนื่องจากปริมาณความต้องการงาช้างในโลก เคนยาประเทศบ้านเกิดของเธอต้องสูญเสียประชากรช้างถึง 80% กับการล่าอย่างผิดกฎหมายในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ทิ้งลูกช้างนับพันมีชีวิตโดยปราศจากแม่ที่คอยดูแล
นี่เป็นลูกช้างตัวผู้นะคะ คือพ่อแม่ของมันถูกพรานป่าฆ่าแล้วก็ตัดงาไป เราก็เพิ่งจะนำมันมาเลี้ยงประมาณ4 เดือน มันไร้เดียงสาเหมือนกับทารก